สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะพาท่านผู้ฟังนะคะ ไปฟังอีกหนึ่งมุมมองน่ารักน่ารักจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารไทยค่ะ ต้องบอกเลยว่าอาหารไทยของเราเนี่ยนะคะ ไม่ได้โด่งดังแค่ในบ้านเราเท่านั้น แต่ว่ายังไปสร้างชื่อเสียงอยู่ทั่วโลกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปประเทศไหนๆเนี่ยก็มักจะมีร้านอาหารไทยให้เห็นอยู่เสมอนะคะ บางร้านเนี่ยก็ถึงขั้นกลายเป็นจุดหมายที่คนท้องถิ่นเนี่ยต้องแวะไปลองกันเลยทีเดียวค่ะ และในคลิปนี้เองนะคะแอดก็ไปเจอเรื่องราวจากนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปลองชิมอาหารไทยในแคลิฟอร์เนียนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอเล่าว่าร้านนี้เนี่ยทำให้เธอต้องหยุดแล้วก็แวะเข้าไปทันที เพราะกลิ่นหอมของอาหารมันชวนให้น่าลองจริงๆค่ะ มากันที่คลิปแรกนะคะ ที่จะหยิบเอามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ลงบน TikTok ของนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติคนนี้ค่ะ คุณนาตาชาแฮชเดอะมาชีนะคะ ที่เธอก็แชร์ประสบการณ์ของเธอนะคะ เกี่ยวกับอาหารไทยในแคลิฟอร์เนียค่ะ ที่นี่เองนะคะ เธอได้พบกับร้านอาหารไทยที่มันทำให้เธอเนี่ยต้องหยุดแวะลองชิมเลยทีเดียว ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะ อาหารไทยเป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักมากขึ้นในกลุ่มของชาวต่างชาตินะคะ หลายๆประเทศเนี่ยก็จะมีร้านอาหารไทยไปเปิดอยู่ แต่ว่าวัตถุดิบบางอย่าง รวมถึงรสชาติเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วร้านอาหารเขาก็จะมีการปรับปรุงรสชาตินะคะ ให้เข้ากับความนิยมของคนในท้องถิ่น ถ้าหากเป็นร้านอาหารที่เชฟเป็นคนไทยแท้นะคะ ก็อาจจะยังคงมีรสชาติอาหารแบบไทยๆค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวคนนี้เธอก็ดูตื่นเต้นมากๆนะคะ เธอเดินตรงไปยังร้านอาหารไทยดังกล่าวนะคะ ก่อนที่จะสั่งอาหารไทยแล้วก็ขนมหวานนะคะ ก็มีเป็นผัดซีอิ๊วข้าวแกงระแวงนะคะ ส่วนขนมหวานนะคะ แน่นอนว่าก็เป็นขนมหวานที่ต่างชาติรู้จักกันดีนะคะ อย่างข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ของหวานอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคือเมนูอะไร ใครรู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ค่ะ สาวคนนี้นะคะ เธอก็นั่งกินไปพร้อมกับบอกนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยมันก็โอเคเลย แต่ว่าดูจากท่าทางของเธอแล้วคิดว่ารสชาติอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับอาหารที่มีขายในไทยนะคะ ก็สามารถเข้าใจได้ค่ะ ด้วยความแตกต่างของเครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนั่นเอง คลิปนี้เองนะคะ ก็มีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้ แอดก็หยิบยกเอาคอมเมนต์เหล่านั้นนะคะมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ อย่างคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณต้องลองกินข้าวซอยดูนะ มันเป็นอาหารไทยภาคเหนืออร่อยมากๆเลยล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็เข้ามาแนะนำว่าถ้าอยากกินอาหารไทยเนี่ยลองไปที่ไทยเฮาส์ดูสิ ส่วนคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าชาไทยนั้นดูดีมากๆเลย อีกคอมเมนต์นึงค่ะก็เข้ามาบอกว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ฉันจะลองไปดู และปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่าฉันอยู่ใกล้ๆนี้เอง ไปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเครื่องดื่มน่าทึ่งมากๆ อาหารก็อร่อย ว่าจะไปอีกทีในวันพรุ่งนี้ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าอาหารไทยนั้นดูดีน่ากินมากๆค่ะ คลิปต่อมานะคะเป็นเรื่องราวของอาหารเช่นกันค่ะ เป็นคลิปสั้นๆจากบน TikTok เรียกว่าเป็นการบอกต่อนะคะว่าเมืองไทยเนี่ยมีเมนูไหนที่น่าลองบ้างนะคะ เมนูแนะนำจากเจ้าของคลิปอย่างคุณมิกควินนะคะ ก็คือข้าวมันไก่ค่ะ สาวคนนี้เนี่ยเธอก็มีครอบครัวนะคะ อยู่ในประเทศไทย แน่นอนว่าพูดถึงอาหารในประเทศไทยแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเมนูที่มีการโปรโมทนะคะ อย่างผัดไทยหรือว่าข้าวซอยหรือเมนูอื่นๆ แล้วเนี่ยผัดกะเพราก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ต่างชาติเนี่ยยกให้เป็นเมนูเด็ดค่ะ ไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติเท่านั้นนะคะ คนไทยบางคนก็ชื่นชอบผัดกะเพราเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าเป็นเมนูที่มีรสชาติอร่อยถูกปากคนไทยนั่นเองค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยสาวคนนี้เธอแนะนำเป็นข้าวมันไก่ค่ะ ซึ่งข้าวมันไก่ที่มีขายอยู่ในบ้านเรานะคะ เป็นเมนูที่มีต้นกำเนิดมาจากจีนนะคะ จากข้อมูลที่แอนหามาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถูกนำเข้ามาในประเทศไทยนะคะ โดยชาวจีนไหหลำนะคะ ที่ได้มีการนำสูตรเข้ามาในช่วงที่มีการอพยพค่ะ ไม่ได้เป็นอาหารไทยแท้เดิมทีเนี่ยเป็นเพียงเมนูข้าวสวยนะคะ กับไก่บ้านต้มธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีน้ำจิ้มแต่อย่างใด ซึ่งก็มีการปรับปรุงสูตรต่อๆกันมานะคะ จนกลายเป็นเมนูที่มีน้ำจิ้มนะคะ มาจนถึงปัจจุบันนี้ เชื่อว่าก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของใครหลายๆ คนเลยทีเดียว คลิปนี้เองนะคะ ก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้แอนก็หยิบยกเอาความคิดเห็นบางความคิดเห็นนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นตัวอย่างค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะก็เข้ามาบอกว่านั่นเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมานะคะ บอกว่าสั่งเมนูนี้คุ้มอย่างเดียวได้ทั้งข้าวมันไก่แล้วก็น้ำซุป อีกคอมเมนต์นึงค่ะเข้ามาบอกว่าเลือดไก่เป็นส่วนที่ดีที่สุด มากันที่คอมเมนต์ค่ะที่บอกว่าต้องกินตอนเช้าๆครับ เข้ากับบรรยากาศ และคอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่าฉันเองก็ชอบข้าวมันไก่มากๆเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะ ที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับ สามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันเสมอมาค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะ จาก TikTok ของคุณซิสนีเปนะคะ กับการเดินทางท่องเที่ยวแบบ adventure ที่บอกเลยว่าใครที่ข้อเข่าไม่ดีเนี่ย อย่าหาลองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ